อี พี ที่สอง เริ่มแรกผมก็มา นั่นคือเรื่องที่ผมมากับลิง และตอนนี้ผมเสร็จป่าเรียบร้อย ถ้าผมก็เจอคนพีพี ผมก็เป็นคนไร้เดียงสานั้นผมก็เลยไปแจมด้วย แต่การแจมของผมนั้นมันคือการไปเจอเขา ไม่ไม่ไม่ ไม่มีตังค์ ไอ้นี่มาก็เป็นเรื่องคลาสสิกของผม แต่ผมรู้สึกว่า เราใส่เดียวกันเกินไป ผมก็จะไปแจมด้วย แต่ผมรู้สึกว่าเขาเขานั้นใส่เอ่อ ผ้าคลุมหนวดขาวอยู่ผมก็ไม่อยากยุ่ง ผมได้เห็นคนอย่างนั้นนั่นก็คือผมจะไปขอผลปีศาจเขา ขอผลปีศาจนะครับขอผลปีศาจหน่อย เดี๋ยวผมอยากขอผลปีศาจหน่อยนะ ผลปีศาจหน่อย ซึ่งเขาอยู่นิ่งซึ่งเจอกับโจทย์เก่า ซึ่งผมไม่เป็นคนดีนะผมก็อยากไปห้ามแต่เขานั้นไปแล้ว ผมที่อยากเข้าร่วมแก๊งเขาด้วย ผมก็มา แต่ผมรู้สึกว่าเขากำลัง กด กดจัด เขาพยายามใส่เดียวกันอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งผมก็ไม่อยากแจมด้วย เพราะว่าไอดีเก่าของผมนั้น มันสร้างเรื่องมาเยอะ ผมใน ไม่สิผมจะไม่เรียกว่าไอดีผมเรียกว่าชาติอดีตการที่แล้ว มันทำกับคนอื่นไม่เยอะ ผมก็เลยไม่อยาก จัดการ ผมนั้นก็มาใส่เดี่ยวกับลิง แล้วผมก็มาเจอไอ้หมอน้ำมันนี้แล้ว ผมที่รู้สึกว่าไอ้นี่ น่าอยากเป็นเพื่อนกับผมผมก็เลย จะแอดมันไป แล้วมันก็แอดผมจริงด้วย และนี่ก็คือเพื่อนคนแรกในทางของผม แต่ผมมาเจอปุ่มอะไรก็ไม่รู้ ถ้าผมมาแตะมัน นี่ก็มีผลระเบิด เนี่ยผมตอนนี้ก็หาเรื่องลิงไปทั่ว ผมยังใส่เดียวกับลิง เธอรู้รู้กันฝีมือของฉัน ผมก็เลย ฆ่าลิงเต่าตุยเย่ได้ เลน่าก็มา ลัดคิวผม หรือว่าเขาไม่ได้ลัดคิวผมที่เขามาล้างแค้นให้ผม มีพลังพลังมิตรภาพก็คือ แล้วผมก็มาใส่เดียวลิงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันเมามันกว่าเดิม ผมก็เลยลีลากับมันจนทำให้มันปวดหัวแล้วผมก็หาจังหวะตอนนี้มันปวดหัวฟันมันได้ แล้วผมมาเดินเล่น แต่ผมจำได้ว่าตรงนี้มีเขียนบอสเขียนโค้ดอยู่ ผมเลยขึ้นเข้าไปแต่ก็มีคนขัดขวางผมก่อน ผมก็เลยเห็นโอกาสผมก็เลย ไปรุ่นฟุตผีดไปเลย ฟุตปรีดฟุตปรีดฟุตปรีด ฟุตผีดตอนนั้น ผมไม่ใช่วัยรุ่นฟุตผีต่อไปผมกลายเป็นวัยรุ่นอีโมจิ ผมก็เลยจะพิมพ์มันไป แต่ผมไม่พิมพ์ดีกว่า ผมก็เลยขอกับพี่นิวด้วยแต่มันก็หายไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็กลับมาตรงนี้อีกครั้ง ผมที่รอรุ่นนี้ ว่ามันเอาผลปีศาจอะไรแต่มันก็กลับไปที่เดิมอีกแล้ว ผมได้รอลุ้นเยี่ยวแตกเยี่ยว เยี่ยวแตกอยู่นั้น ผมมันก็หนีไป แต่มันไม่คงไม่รู้หรอกว่าผมนั้นใช้ เตียงสมจันทร์ไม่ได้ ผมนั้นที่เกือบต่อยเพื่อนตัวเองครับแต่ผมไม่ต่อยผมจะฟันเลย ผมอยากได้ ได้โปรดได้โปรด ถึงตอนแรกผมเล่นแบบนั้นผมก็ทำแบบนี้แหละ แต่ก็มันไม่ลิงมาต่อยเพื่อนผมผมก็เลย ฆ่ามันแต่นี่ว่าฆ่าผมมันก่อน มันก็เลยใช้โอกาสกดผลฝ่ายที่มันได้มา เพราะอะไรไม่รู้ แล้วผมก็มาเจอกับไอ้นี่อีกครั้ง แล้วเพื่อนผมก็ออกไปแล้ว ผมนั้นที่เซ็งกับมิตรภาพก็คือ เพื่อนผมคนแรกมันทิ้งผมไปแล้ว ผมก็เลยไร้จุดหมายกลับไปฆ่าลิงต่อไป แล้วพวกนี้ก็มาปั่นป่วนผม เธอตาเล่นชอบเล่นตลกกับผม ผมนั้นพยายามฆ่าลิงตัวหนึ่งแต่มันนั้นน่าจะฆ่าผมมากกว่า ถ้าผมมีโอกาสผมจะกลับมาล่าเผ่าพันธุ์มัน แล้วผมก็ตาย ความรู้สึกได้คือ ผมนั้นมันอ่อนแอ ผมนั้นมันไม่มีอะไรเลย การกลับมาเล่นไอดีใหม่อย่างนี้ มันคือเรื่องที่ผิดมหันต์อย่างแรง แต่ผมไม่สน ผมจะฆ่าลิงพวกนี้ต่อไป จนกว่าผมจะพอใจ แต่ผมจะไปโลกสอง และโลกสาม จ้าฟูดู ปุ้ม นี่ ตายตาย วุฟ่า แล้วตอนนี้ผมก็เลเวล สิบสองแล้ว แล้วผมก็ไปอัพเลือด แล้วช่วงที่ผ่านมานั้นผมอ่อนแอ แต่พรุ่งนี้ก็มา ผมก็เลย ฉวยโอกาส อยากให้มันฟูมผลปีศาจให้ผม แล้วมันก็ไปก่อน ชีวิตตอนนี้ผมว่างเปล่ามาก ผมไม่อยากให้มันฆ่าเขาเลย ผมก็พยายามจะห้าม เพราะชีวิตต่อไปว่า ไม่ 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 นี่มันกลับมา ผมก็เลยอยากให้มันฝูงผลให้ผม ผมก็ขอร้องขอพลอยมันอย่างมาก แต่สิ่งที่มันทำกับผมนั้น มันไม่ใช่มนุษย์ต่อไป ผมรู้สึกผิดหวังตัวมันที่ผมเคยชอบตัวมัน แต่มันก็ยอม ดูนี่ นี่ไง เอา ผมพอได้หน่อยผมพอได้หน่อยเอา ผมพอได้หน่อย มัน มันพยายามชดโฝบอะไรกับผมไม่ไม่รู้ ผมก็เลยมาขอกับไอ้นี่ต่อ เฮ้ยนี่ค่าหัวหนึ่งแสนเอ้ยไม่ใช่ห้าแสน ผมพยายามขอร้องกับบอยแบบมัน ผมก็พูดว่าได้โปรดได้โปรดได้โปรด ได้โปรดได้โปรด แต่ผมฝันหน้ามันดีแต่ที่รู้ๆกันว่าพวกนั้นมันศัตรูกัน ที่นี่ก็เลยหนีไป นึกว่าเอาหวังพึ่งเลยมันไม่ได้ต่อไปเลย ผมก็เลยหันมาช่วยตัวเองทำไมเขาไม่ช่วยตัวเองแปลกๆวะ ผมเลยมาใส่เด็กกับลิงนี่ครั้ง แต่ครั้งนี้ ผมนั้น มีจิตใจแน่วแน่ ที่จะไม่มียันหยุด ผมนั้นจะฆ่าลิงพวกนี้ให้หมด ผมก็เลยมาใส่เหลือไอ้พวกนี้ลิงนี้ครั้ง ที่เรารู้กันผมคืออดีตโบเพเยอร์บอกฟุต ผมก็เลยหลบหลีกมันได้แบบกระบุยกระบุย ไอ้ลิงนี้ก็บอกว่าเกิดปุยมุ้ย ผมก็เลยใช้กระบวนท่าหลบหลีกอย่างดิจิตอล ซิกแซกซิกแซกเล็กกระซอย ฟ้า และเทคนิคนี้มันก็ได้ผล ตามผมต้องการ แต่ผมก็เลยยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ผมก็เลยขึ้นไป ลมที่รู้สึกได้คือผมตาย แต่ครั้งนี้ผมไม่สน ผมจะ ผมจะวิ่งต่อไป ผมก็ ใส่เดียวกับพวกนี้ในครั้ง แต่ครั้งนี้ผมใช้ เทคนิคระเบิดและก็ซอยแล้วซิกแซกซิกแซกและก็ซอยพุ่ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊ การใช้เทคนิคนี้มันอาจปวดหัวนิดนึงแต่ว่ามันใช้ได้ดีเลยล่ะ มันทำให้ลิงงงมันทำให้ลิงปั่นป่วนแล้วมันก็ฆ่าลิงได้ ตอนนี้ดาบนั้น น่ากลายเป็นเพื่อนของผมแล้ว ผมไม่จำเป็นต้องใช้หมัดแล้วผมจำเป็นต้องใช้หมัดที่ต้องเปื้อนเลือด ที่พวกลิงตาย แล้วผมก็จะโชยโอกาสในการ ผมก็เลยตาย ผมฝึกว่าเราจะไม่ยุ่ง แล้วผมก็มาหาตัวปุ่มนี้อีกแล้ว ผมก็งงเหลือเกินว่าปุ่มนี้มันมีไว้ ผมก็เลยไป โฉยกัดขอไอ้ลิงนี่ แล้วผมก็เลเวลอัพ ตอนนี้ผมนั้นทรงพลังมาก แข็งแกร่งดัดหินผา ผมนั้นเลเวลสิบห้าแล้ว ผมนั้นก็ เดินต่อไปเรื่อยๆเดินต่อไปเรื่อยๆเดินต่อไปเรื่อยๆเดินต่อไป ผมก็มารับ quest วันนี้ ซึ่ง quest ไอ้นี่มันก็สั่งให้ผมไปฆ่า เอ่อไอ้ลิงตัวนึง หมายถึงสั่งให้ผมไปฆ่ากอริลลา ผมนั่นก็ทำตามคำสั่งมันอยู่ดีเพราะผมอยากได้เงิน ใครจะไม่อยากได้เลยเงินตั้ง หนึ่งพันสองอ่ะ พันสอง เพราะว่าเห็นไอ้ลิงนี่ มาเลเวลยี่สิบ ผมไม่รู้จะทำอะไรกับมัน ผมก็เลยใช้เทคนิคเดิมล็อกแรกล็อกแรกและก็ซอย ในการฟันหัวมัน และเทคนิคนี้น่าได้ผล เพราะว่ามันแพ้ทางเทคนิคนี้ เพราะกอริลลาเป็นสัตว์ที่ตัวเตี้ยม มันก็เลยแพ้เทคนิคนี้เพราะว่ากว่ามันหันได้ มันใช้เวลานานกว่าศูนย์จุดหนึ่งวิ ผมนั้น ที่แน่ๆจะฆ่าลิงทั้งหมดในเกาะนี้ ผมนั้นก็ทำตามความฝันตัวเองสำเร็จ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมตอนนี้มันอ่อนแอเกินไป ผมก็เลยกลับไปฆ่าลิงตัวปกติดีกว่า ผมนั่นก็กลับไปรับเคสที่เดิม แล้วผม เข้าทางหน้าต่างแล้วไม่รู้เป็นโรคอะไร แล้วนี่ผมถามว่าไม่รับเคส กอริลลาเหรอผมก็บอกว่าไม่ มันไม่เหมาะกับผม มันก็เลยยอม แล้วผมมาฆ่าลิงนี่อีกครั้ง เพราะลิงนี่มีบุญแต่กำบังมันก็เลยตาย ผมก็เลยอัพแดบ มันทำให้ดาบของผมนั้นตีแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้ผมนั้นพยายาม ฆ่าลิงนี่อยู่แต่แน่นอนว่าผมนั้นชนะลิงนี่ได้สบายๆแล้ว ฟุบ ซึ่งตอนนี้นั้นผมก็เก่งมากๆ คนนี้ก็มาร้องขอโพยกับพวกนี้อีกครั้ง ผมก็อยากให้มันมาฝูงมินี่ผม อันนี้หน่อยฝูงมินี่ ผมก็รู้สึกได้ว่ามันอาจจะมีเงินหรือไม่มีเงิน รู้สึกว่ามันงงอยู่ หรือมันไม่มีตังค์ มันก็เลยหนีไปอย่างหน้าตาเฉย ผมก็หวังพึ่งใครไม่ได้แล้วนอกจากไอ้นี่ แต่ไอ้นี่ก็หนีไปผมไปอีกแล้ว ชีวิตผมนี่มันเศร้า แล้วผมเตะใจนี่เรื่อยๆ ผมพยายามขึ้นไปตรงนี้ แต่ผมก็ขึ้นไปไม่ได้ ได้แต่ขึ้นไปทางปกติ ที่ผมว่าน่าเศร้าจริงๆแล้วผมก็กลับมาฆ่าลิงต่อ แต่ผมก็ตุย แล้วผมก็รู้สึกว่าขี้เกียจมาก เพราะว่าผมได้ไปกินโค้ก ผมก็เลยจะ คายพวกนี้เสร็จแล้วไปกลับไปกินโค้กต่อ เป็นไงล่ะ แต่แน่นอนว่าพวกลิงพวกนี้มันหมั่นไส้ผม มันก็เลยพยายามไม่ให้ผมไปกินโค้กได้ ผมก็กดจัด ให้ผมนั้นมา งัดมาใช้หมัดครั้ง ซึ่งแน่นอนแล้วพวกนี้แพ้ลิงพวกนี้มันแพ้ทางผม แล้วก็ โอ้ยเย่ตัว แล้วผมก็เลยเวลสิบแปด แล้วผมก็กล่าวจบคลิปนี้ไว้สวยๆลาก่อนคุณ หวังว่าครั้งหน้าเราได้พบกันอีก ไม่ช้าก็เร็ว